โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ใครว่างๆเข้ามาคุยกันได้นะ วันนี้เจนก็เอาเรื่องแบบสบายๆนะคะ <laughs> มาเล่าให้ฟังอ่ะ ก็จะเป็นไอเดียเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละนะคะ ก็อยากจะมาแชร์เรื่องงานให้เยอะๆหน่อยนะคะ เป็นเหมือนกับไอเดียให้กับคนไทยที่ย้ายมาแล้วแบบไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ถ้าเกิดใครแบบว่างๆนะคะแล้วเจอก็ทักทายกันได้นะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาเจนถามใครนะจะครอบครัวหรือเพื่อนนะคะ ถ้าเกิดเขาตอบว่าสบายดีที่เป็นอะไรที่แบบ คือเป็นข่าวดีเลยอะเพราะว่าตอนนี้มีคนติดเยอะจริงๆนะคะ แล้วคนใกล้ตัวที่รู้จักอะเพื่อนนะคะส่วนใหญ่เป็นเพื่อนนะ ก็ติดกัน เยอะขึ้นนะคะ เหมือนมันเป็นโรคไข้หวัดธรรมดาไปแล้วที่แบบว่าบางคนติดแล้วอาจจะไม่ออกอาการอย่างเงี้ย แต่ว่าใครที่ออกอาการชัดเจนอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าเป็นโควิดนะ ก็หวังว่าทุกคนจะยังโอเคนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะถามคำถาม หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็เชิญได้เลยนะคะ วันนี้จะเอาไอเดียเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ว่าไม่ได้เป็นลักษณะของการไปสมัครงานเป็นลูกจ้างนะคะ แต่เป็นการที่เราทำงานเป็นผู้ประกอบการคนเดียวนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Auto entrepreneur ที่เจนอาจจะเคยพูดไปหลาย ๆ คลิปที่แล้วนะคะ แล้วแต่ว่ายังไม่ได้พูดออกมาเป็นแบบงานที่ชัดเจนหรือเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนว่ามันคืออะไรนะคะ หรือว่ามันเป็นยังไงหรือมันมีงานไหนที่มันน่าสนใจอะที่เราจะสร้างเป็นแบบผู้ประกอบการคนเดียว หรือว่าเป็นธุรกิจที่เราทำคนเดียวได้นะคะ ในประเทศนี้นะคะ วันนี้ก็เลยเอาตัวอย่างมาสัก 3 อย่าง แต่จริงๆ อย่างงานที่คนไทยเก่งอ่ะก็มาทำเป็น Auto entrepreneur ได้นะ แต่หลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันทำอาหารเก่งใช่ไหมคะ หลายคนก็จะนึกถึงว่าฉันจะไปเป็นเชฟ ฉันจะต้องไปทำงานไปสมัครงานร้านอาหารเท่านั้น จะต้องไปเป็นพนักงานเสิร์ฟเป็น ผู้ช่วยกุ๊กเท่านั้นอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เก่งนวดก็จะต้องไปสมัครงานร้านนวดเท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ จดทะเบียนนะคะ แล้วก็เหมือน เราทำในรูปแบบที่เราอยากจะทำก็ได้ นะคะ อย่างเรื่องอาหารเนี่ยเจนก็มีไอเดียอย่างหนึ่งที่ใส่ไว้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มแชร์ให้ฟังเลยนะคะ เอาตั้งแต่งานแรกเลย งานแรกนะคะ อันนี้เจนได้ไอเดียมาจากตอนที่ไปเยอรมันเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ไปรู้จักน้องคนหนึ่ง งานที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการรำนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมีงานทั้งตลอดทั้งปีเลยนะ คือน้องเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ในกลุ่มของคนไทยที่รำไทยใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนที่ไหนแบบจ้างให้ไปรำก็ไปรำอย่างเงี้ยนะ แต่ว่างานเนี้ยจริงๆแล้ว ตอนแรกที่เจนมองนะคะ ก็คือเหมือนแบบนี้คือเขาก็เหมือนเป็นลูกจ้างคนหนึ่งอะค่ะที่เหมือนรับจ้างรำตามงานต่างๆทั่วไป แต่จริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นคนทำธุรกิจนะคะแล้วเราเหมือนเราเก่งอะ่ะคือใครที่แบบว่ามาจากเมืองไทยนะคะเราชอบการรำเก่งการรำอยู่แล้วนะคะมาสร้างหรือต่อยอดชีวิตได้เลยนะคะถ้าสนใจนะคือไปจดทะเบียนใช่ไหมคะบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นครูนะคะเป็น expert เป็น specialist เรื่องของการรำไทยนะคะ la danse เนี่ยแหละนะเพราะอะไรเพราะว่าคือคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาชอบเรื่องของวัฒนธรรมอยู่แล้วนะคะแล้วการรำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะได้แบบเห็นถึงวัฒนธรรมไทยนะคะแล้วมันต่อยอดได้หลายหลายประเภทมากอะเพราะว่าการรำอะค่ะมันเป็น activity ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของ entertainment นะแต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะลองสังเกตในปัจจุบันนี้แบบตามพวกศูนย์ sport club อะค่ะเขาก็จะมีเอาแบบวิชาการเต้นนะคะมาลงแบบจากหลายๆที่ใช่ไหมจะลาตินจะซาซ่าจะซุมบ้าจะอะไรก็แล้วแต่ซึ่งการเต้นแต่ละอย่างหรือแม้แต่โยคะอย่างเงี้ยมันก็คือมีวัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายหรือมันมีประโยชน์อะกับคนที่เต้นหรือคนที่เข้าคลาสอยู่แล้วแล้วการรำเนี่ยลองไป search ดูนะอย่างที่Alliance Française นะคะไอโรงเรียนสอนภาษาฝรั่งเศสเขายังเขียนเลยนะว่าการรำไทยอะค่ะมันช่วยเรื่องของสมาธินะแล้วก็ช่วยเรื่องของการแบบดูแลเรื่องของการความยืดหยุ่นของร่างกายได้ดีกว่าโยคะอีกอะคือเห็นแบบ article นี้แล้วก็แบบรู้สึกดีใจนะคะที่เฮ้ยการรำจริงๆแล้วก็เป็นที่น่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่การยอมรับของคนที่นี่เหมือนกันนะคะแล้ว สมมุติว่าเราชอบรำนะเจนเชื่อว่าหลายคนน่ะน่าจะรำเป็นหรือชอบรำด้วยซ้ำนะคะคนที่มาจากต่างจังหวัด มาต่อยอดนะคะแบบจะบอกฉันเป็นครูฉันเป็นคนที่เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะเราอ่ะสามารถไปติดต่อตามศูนย์ออกกำลังกายอย่างที่เจนบอกไปนะคะได้เลยว่าเฮ้ยไปจดทะเบียนก่อนนะอันนี้คือไปจดทะเบียนเพื่อที่เหมือนจองที่ไว้เลยว่าฉันเนี่ยเป็น specialist ด้านนี้นะคะ แล้วก็ไป ติดต่อกับตามศูนย์ออกกำลังกาย Sport Club ได้เลยนะคะสร้างเป็นคอร์สขึ้นมาว่าวัตถุประสงค์ของ การสอนนะคะคอร์สการรำไทยอันนี้เพื่ออะไรนะคะ เป็นคลาสคลาสหนึ่งของเราเลยอะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ไปตามโรงเรียนด้วยก็ได้นะคะ ทุกที่นะตอนนี้มีโรงเรียนสอนภาษาไทยนะคะแล้วแน่นอนเขาเนี่ยก็สนใจอยู่แล้วนะคะที่ถ้าเกิดเราเนี่ยจะเสนอคอร์สประเภทแบบสอนรำไทยให้กับเด็กๆนะเพราะว่าโรงเรียนสอนภาษาไทยก็คือตั้งใจที่จะเหมือนแชร์วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะแล้วการรำไทยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ดีเลยนะคะในการสื่อสารเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็แน่นอนอย่างอื่นนะคะก็จะไม่พ้นเรื่องการแบบไป รับจ้างตามร้านอาหารไทยนะคะ หรือว่าที่วัดอย่างเงี้ยเวลามีประเพณี ต่างๆนะคะ การบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ย่อมต้องการคนที่รำเป็นใช่ไหมคะ แล้วก็งานประเพณีสำคัญสำคัญนะคะของสถานทูตนะคะ หรือที่ราชการต่างๆที่เป็นงานวันพ่อวันเด็กนะคะ งานลอยกระทงงานขึ้นปีใหม่ ที่เขาต้องการ เราเนี่ยไปแสดงรำนะคะ หรือต้องการกลุ่มคนไทยไปรำเนี่ยพวกเนี้ย โอ้โหเจนเห็นแล้วแบบเอ้ยมันมีหลากหลาย way หรือหลากหลายวิธีที่เราจะต่อยอดสาขาหรือว่าศาสตร์นี้ได้เลยอะจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะรู้นะคะว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อนะคะหรือว่าจะเริ่มยังไงอยากรู้จริงๆนะหรือไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่1อ่ะอย่างที่2นะคะ อันนี้อย่างที่2ก็คือสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการค้าขาย นะคะ อันนี้เนี่ยเป็น คือจากที่สังเกตมานะคะว่าคนที่นี่เนี่ยเขาชอบศิลปะ นะไม่ต้องสังเกตหรอกทุกคนก็น่าจะรู้คนคือประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศแห่งศิลปะอยู่แล้วนะคะเขาชอบแล้วเขาก็ลงทุนกับการซื้องานศิลปะเพื่อที่จะใช้ตกแต่งบ้าน มันจะเหมือนเป็นทรัพย์สมบัติของเขาชิ้นหนึ่งเลยอะนะเขาก็ แน่นอนนะคะคือภาพไทยๆของเราเนี่ยก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะแต่ว่าภาพที่เขาจะชอบกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นภาพประเภทสีน้ำมันนะคะแล้วก็เป็นภาพแบบผู้หญิงไทยอะนะคะในอดีต ในสมัยอดีตอะนะคะถ้าเกิดว่า ใครเนี่ยที่ชอบของเรื่องของการค้าขายนะคะหรือว่าชอบเรื่องของการวาดภาพอยู่แล้ว หรือว่าใครที่เคยวาดภาพเป็นอะนะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็เอ้ยฉันจะทำอะไรนะคะลองวาดภาพเหล่านี้นะคะเกี่ยวกับไทยๆนะคะแล้วขายดูนะเจนเชื่อว่าขายได้เพราะว่าลอง search ดูนะคะแบบภาพเนี่ยที่เจนเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะคือราคานี้ได้แบบ 300-400 ยูโรเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบวาดไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ลองไปเหมือนทำตัวเองให้เป็นตัวกลางค่ะ เป็นตัวกลางซื้อขายนะคะก็คือไปติดต่อนะคะหรือว่าหาคนที่วาดภาพเก่งๆอะภาพไทยเก่งๆแล้วก็ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อมาก่อนก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะ made to order นะคะก็ไปขอเอาภาพของเขานะคะมาลงในเว็บไซต์นะแล้วก็โปรโมทนะคะแบบใครที่สนใจจะซื้อภาพนะคะก็บอกรายละเอียดไปว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำนะคะแล้วราคารวมจัดส่งเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนเป็นตัวกลาง อันนี้ก็คือเป็นงานประเภทแบบซื้อมาขายไปนั่นเองค่ะ โอเคแล้วก็งานสุดท้ายนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการทำอาหารไทย แต่ว่ามันไม่ใช่การที่เราจะต้องไปสมัครงานเป็นเชฟนะคะ หรือเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเปิดร้านอาหารก็ได้นะ ก็คือเป็นการที่เราทำอาหารเพื่อไปส่งนะคะให้กับบ้านของผู้สูงอายุ นะคะ คือสังคมที่เนี่ยจะไม่เหมือนเมืองไทยตรงที่ว่าเป็นสังคมที่แบบ คือเวลาใครที่อายุมากแล้วอะค่ะเขาจะนิยมไปอยู่ตาม สถานที่บ้านพักคนชรา หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนตัดสินใจคือเขาตัดสินใจเองนะที่ฉันจะขออยู่คนเดียวในบ้านคือเขาจะไม่ค่อยนิยมอยู่กับลูกกับหลานเหมือนบ้านเราอะนะคะ คนใกล้ตัวที่จะรู้จักเยอะเยอะนะคะที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็อยู่ในบ้านของตัวเองอ้าวแล้วเขาแบบทำยังไงคือตัวเองก็แบบเดินแทบจะไม่ได้แล้วนะคะเขาทำยังไงก็คือวันๆนะคะชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องมีแม่บ้านมีคนทำสวน นะคะมีคนมาซ่อมมาอะไรคือเขาไม่สามารถทำอะไรเองได้หรอกคือเขาก็ต้องจ้างคนเหล่านี้นะคะพยาบาลมาดูแลเขามาตรวจร่างกายเขาเป็นประจำนะคะแล้วก็อีกหนึ่งบริการที่ เขาจะต้องทำเขาจะต้องมีอ่ะก็คือจะต้องมีการจ้างนะคะหรือสั่งให้มีคนเนี่ยทำอาหารให้เขาแล้วก็มาส่งที่บ้านอันเนี้ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มองว่าเฮ้ยเราคนไทยเราสามารถที่จะ create เมนูสำหรับผู้สูงอายุก็ได้นะคะแล้วเราก็ถ้าเราสนใจนะเราชอบนะเราจดทะเบียนนะคะจดทะเบียนเสร็จเราก็ ไปหาลูกค้าจากการเราเน้นเรื่องของไปส่งอาหารตามบ้านพักนะคะหรือว่าบ้านของผู้สูงอายุเหล่านี้ที่เขาไม่สามารถทำอาหารเองได้นะคะหรือ ทำเป็นลักษณะ catering ก็ยังได้ก็คือต่อยอดไปอีกเพราะว่าคนที่นี่ก็คือชอบการจัดงานปาร์ตี้นะคะ โดยเฉพาะงานวันเกิดเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้วทุกปี <laughs> นะแล้ว ทุกๆ10ปีของเขาเนี่ยเป็นงานวันเกิดที่ใหญ่ที่สุดนะคะของรอบอายุของเขาอย่างคนไทยหรือคนจีนเราจะเป็น12ปีใช่ไหมคะแต่คนที่นี่คือ10ปีทุกๆ10ปีจะจัดใหญ่เลยนะคะจะเชิญคนมาเยอะมากก็คือเราสามารถไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดร้านนะคะคือเราแค่โฆษณาก็ได้ว่าเราอะรับทำ catering นะคะสำหรับ50คน100คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดงานวันเกิดให้เด็กนะคะทำเป็นลักษณะค็อกเทลนะคะเป็นอาหารไทยที่เป็นค็อกเทลที่ทานกันง่ายๆอย่างเงี้ยนะ แบบเนี้ยก็คือสามารถทำได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้อง อย่างที่บอกอะนะคะว่าไม่ต้องไปเปิดร้านใหญ่โตนะคะ คือการที่เราจะทำงานเป็นผู้ประกอบการให้มันสร้างเงินได้เนี่ยนะคะอยากจะให้คำนึงถึง2อย่างนะคะอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องหาลูกค้าให้เป็นอะนะแต่ว่าที่ฝรั่งเศสคือมันก็ดีอยู่ตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าเราจดทะเบียนนะคะเราจดทะเบียนแบบถูกต้องตามกฎหมายปุ๊บเนี่ยคือชื่อของเราอะค่ะแล้วก็ลักษณะงานของเราเนี่ยมันจะอยู่ใน directory ของเขานะคะในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเป็น list นะคะของแบบงานสินค้าหรือบริการที่คนในชุมชนเนี่ยทำ นะหรือ บ้านหมู่บ้านไหนนะคะถ้าเกิดต้องการคนซ่อมประปาต้องการคนดูเรื่องของ อะไรอะเหมือนบ้านเจนอย่างเงี้ยมันจะมี cheminée ใช่ไหมคือเตาผิงอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมาทำความสะอาดเตาผิงทุกปีอะมันก็จะต้องแบบมองไปหาใน directory แล้วว่าเฮ้ย ในหมู่บ้านเราในละแวกใกล้เคียงเราเนี่ยมีใครที่สามารถมาช่วยทำความสะอาดเตาผิงให้เราได้บ้างนะคะ ซึ่งคนที่เขาจดทะเบียนอะหรือคนที่เขาทำธุรกิจจริงๆเขาจะต้องมีชื่ออะค่ะอยู่ใน directory เหล่านี้ นะคะให้คนในหมู่บ้านสามารถ search หาได้นะคะเพราะฉะนั้น คนที่มีรายชื่ออยู่ในนั้นมันเหมือนกับเป็นคนที่น่าเชื่อถือไปโดยปริยาย นะน่าเชื่อถือไปโดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องไปแบบเฮ้ยอะไรเยอะว่าไม่คือไม่ต้องแข่งขันคือแข่งขันไหม คือเราเป็นคนไทยมันก็ย่อมมีปริมาณน้อยกว่าคนฝรั่งเศสถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเราทำงานในสายงานที่แบบคนไทยทำได้อย่างเดียวอะสมมติเรื่องทำอาหารอย่างเงี้ยเรื่องของการรำไทยอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของการ ขายภาพไทยๆอย่างเงี้ยนะคะคือมันเป็นอะไรที่แบบคนทำได้น้อยอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันก็น้อยใช่ไหมแล้วเวลาชื่อเราไปอยู่ใน directory อย่างเนี้ยเพราะงั้นใครที่อยากได้หรือสนใจอะเขาก็จะติดต่อเราทันทีนะคะมันก็เลยง่ายเรื่องนี้ ลูกค้าก็จะหาเราได้ง่ายอย่างที่สองนะคะก็คือการทำเว็บไซต์ อันเนี้ยสำคัญจริงๆคือสำคัญกว่าการทำเพจอีกนะคะเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะมองว่าเว็บไซต์เนี่ยน่าเชื่อถือกว่าเพจนะเพราะฉะนั้นมันควรจะทำก่อนที่จะมีเพจเว็บไซต์มันก็จะเหมือนกับหน้าร้านของเรานะเพราะฉะนั้น คือเราอยากให้ งานของเราบริการเราอาชีพเราเนี่ยมันดูราคา แพงขนาดไหนก็คือทำเว็บไซต์ให้ ดูดีขนาดนั้นนั่นแหละนะคะให้ความสำคัญกับการสร้างเว็บไซต์ แล้วก็ควรมีเพจด้วยนะคะเป็นการเน้นการใช้รูปภาพหรือว่าสื่อวิดีโอนะคะรวมถึงการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำอยู่อันนี้ก็ช่วยดึงแฟนเพจนะคะช่วยดึงลูกค้าได้ดีมากเหมือนกัน อย่างที่สองนะคะถ้าจะให้งานแบบทำเงินได้แน่นอนนะคะคือต้นทุนของเราต้องต่ำเจนก็เลยพยายามจะบอกว่า ถ้าเกิดอย่างตอนนี้เจนรู้ว่าหลายๆคนอาจจะหางานไม่ได้นะคะ ด้วยเศรษฐกิจอะไรเงี้ยแล้วแต่คือเจนมองว่าหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างก็คือการจดทะเบียนเป็น Auto entrepreneur นี่แหละนะคะแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยอะในการลงทุนเพราะหลายคนมองว่าการทำธุรกิจคือการที่เราต้องลงทุนเงินเยอะๆนะคะเพื่อที่จะ เหมือนเป็นนักธุรกิจอะแต่จริงๆแล้วการทำธุรกิจสมัยนี้มันไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะต้นทุนไม่ต้องเยอะขนาดนั้นแล้วคำว่า Auto entrepreneur ภาษาฝรั่งเศสตรงนี้หรือผู้ประกอบการคนเดียวนะคะเขาเนี่ย นิยมให้เราเนี่ย คือเราจดเพื่อทำคนเดียวเนี่ยนะคะเขาต้องการทำให้ process เนี่ยมันง่าย ง่ายที่สุดแล้วก็ใช้เงินน้อยนะคะแล้วก็การเสียภาษีแบบเรียบง่ายนะคะขั้นตอนในการจดทะเบียนขั้นตอนในการเสียภาษีการคำนวณภาษีเนี่ยให้ง่ายที่สุดนะคะแล้วรวมถึงการเลิกธุรกิจก็คือง่ายที่สุดอันนี้คือเป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกอย่างมันง่ายนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนการเข้ามาเนี่ยมันง่ายการใช้เงินในการจดทะเบียนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะคะเดี๋ยวเจนจะบอกต่อไปว่ามันประมาณเท่าไหร่นะไม่ได้เยอะนะคะแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยเลือกการทำอาชีพหรือว่าทำงานที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะในการเริ่มต้นนะคะเพราะงั้นอย่าไม่ต้องไปเช่าร้านไม่ต้องไปซื้อร้านอ่ะคือพยายามใช้บ้านของตัวเองเป็นที่ทำงานหรือว่าเป็นบ้านของ ลูกค้าของเรานะคะเป็นที่ทำงานอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องใช้เงินเยอะนะเนี่ยเน้นการทำต้นทุนต่ำก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินนะคะหรือว่าลงทุนกับมันเยอะนั่นเอง โอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะเป็น3ไอเดียที่จะเล่าให้ฟัง ทีนี้แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะการจดทะเบียนเนี่ยเป็นผู้ประกอบการนะคะหรือ Auto entrepreneur เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ประเภทของอาชีพที่เราเลือก ถ้าเกิดว่าเราเลือกประเภทที่เป็นเรียกว่า artisanal นะคะก็คือเหมือน artisan อะนะคะเป็นเรื่องของสาขาการผลิตนะคะการทำอาหารการเสริมสวยนะคะการตัดเย็บเสื้อผ้านะการบริการต่างๆนะคะการนวดอย่างเงี้ย พวกเนี้ยนะคะเรียกว่าเป็น artisanal ก็คือ มีค่าจดทะเบียนนะคะอยู่ที่ประมาณ200ยูโร นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเภท ซื้อมาขายไปอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะว่า ซื้อรูปเข้ามาแล้วก็มาขายต่ออย่างเงี้ยก็คือ ค้าขายลักษณะนี้ก็คือจะเสียอยู่ที่27ยูโรเท่านั้นเองนะคะก็มีคนหลายคนในประเทศฝรั่งเศสนะคะที่เขา ขายของเก่าอ่ะเป็นงานที่คนทำเยอะอยู่เหมือนกันหรือขายของมือสองอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานประเภท commercial นะคะหรือว่าค้าขายนะทีนี้อาจจะมีคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากทำอาหารแล้วไปขายที่ตลาดอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะที่เราไม่จดแล้วเราจะไปขายได้นะคะมันทำไม่ได้นะคือตัวเราก็ต้องจด นะคะเพราะว่าการไปจองที่ตามตลาดก็ต้องจองผ่านหน่วยงานของรัฐบาลนะคะซึ่งเขาต้องการใบจดทะเบียนแน่นอนนะคะเขาต้องเช็คไม่งั้นเราก็ไม่สามารถจองที่ที่จะไปขายของต่างๆได้นะคะโอเค นะนี่ก็คือ สิ่งที่จะมาแชร์ให้ฟังนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรือสนใจในงานที่เจนเล่าให้ฟังต่างๆเหล่านี้แล้วแบบอยากรู้ว่ามันต้องทำยังไงต่อหรือว่าจะเริ่มยังไงดีเราไม่ทราบเนี่ยก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ